สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคน อาจารย์เอกก็ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะครับในวิชาพละศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับหรือ Physical Fitness Test นะครับ เรามาดูความหมายของการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับหมายถึงการวัด ระดับความสามารถของร่างกายหรือส่วนต่างของร่างกายที่ต้องการวัดเพื่อประเมินระดับความสามารถว่า ดีมากน้อยเพียงใดนะครับโดยเฉพาะความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความทนทานของกล้ามเนื้อความเร็วพลังงานกล้ามเนื้อความอ่อนตัวความคล่องแคล่วว่องไวความทนทานและระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ ต่อไปเราดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะครับนักเรียนนะครับ สไลด์ต่อไปคือความสำคัญของการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ คือการมีสุขภาพร่างกายที่ดีนั้นประกอบไปด้วย ความสมบูรณ์ของระบบไหลเวียนหายใจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความทนทานของกล้ามเนื้อความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อและข้อต่างๆนะครับและส่วนประกอบต่างๆของร่างกายเช่นน้ำหนักสูงๆเปอร์เซ็นต์ไขมันการพัฒนาเสริมสร้างร่างกายควรเริ่มตั้งแต่วัยเด็กนะนักเรียนนะโดยเฉพาะการเรียนพละศึกษาในโรงเรียนจะเห็นได้ว่าในโรงเรียนต้องมีการวัดและทดสอบสมรรถภาพทางกายด้านต่างๆเพื่อวิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนหรือนักเรียนมีการพัฒนาหรือไม่อย่างไรยิ่งกว่านั้นผลจากการทดสอบจะนำไปใช้ในการพัฒนาทั้งในกลุ่มคนที่เป็นสมรรถภาพของแต่ละคนได้เป็นอย่างดี สไลด์ต่อไปนะครับ ต่อไปคือวัตถุประสงค์ของการทดสอบสมรรถภาพทางกายนักเรียนนะครับมีทั้งหมด8ข้อนะครับก็คือ1แบ่งกลุ่มระดับสมรรถภาพทางกายเพื่อวิเคราะห์ผลการทดสอบใช้ในการประเมิน ให้คำแนะนำใช้ในการประเมินโปรแกรมเพื่อจัดระดับสมรรถภาพทางกายเป็นแรงจูงใจแรงกระตุ้น ใช้ในการคาดคะเนแล้วก็เป็นเครื่องมือสอนเกี่ยวกับสุขภาพและสมรรถภาพทางกายนะครับ สไลด์ต่อไปเลยนะครับ สไลด์ต่อไปคือประโยชน์ของการทดสอบสมรรถภาพร่างกายก็มีอยู่3ข้อนะครับข้อที่1ทำให้ทราบระดับความสามารถของตนเองข้อที่2ทำให้ทราบถึงการพัฒนาของสมรรถภาพทางกายข้อที่3สมรรถภาพทางกายเป็นตัวชี้วัดอีกด้านในการคัดเลือกนักกีฬาของผู้ฝึกสอนนะครับ เราไปดูสไลด์ต่อไปเลยนะครับ สไลด์ต่อไปคือแบบทดสอบสมรรถภาพทางกายมาตรฐานนะครับมีทั้งหมดอยู่7ข้อด้วยกันนะครับก็มีดึงข้อลุกนั่งวิ่งเก็บของยิงกระโดดไกลวิ่งเร็ว50เมตรหรือ50หลานะครับขว้างลูกซอฟต์บอลแล้วก็วิ่งเดิน600เมตรหรือ600หลานะครับ สไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์สุดท้ายแล้วนักเรียนก็คือทำแบบฝึกหัด2ข้อเนาะนักเรียนเนาะนะครับว่าเรื่องนี้แหละการทดสอบสมรรถภาพทางกายเนี่ยนะครับก็คือข้อ1การทดสอบสมรรถภาพทางกายหมายถึงอะไรแล้วก็ข้อที่2วัตถุประสงค์ของการทดสอบสมรรถภาพทางกายมีอะไรบ้างนะครับให้เลือกตอบมา4ข้อนักเรียนนะครับ ให้ทำในสมุดนะครับสุขศึกษาเลยก็ได้นะครับหรือถ้าไม่มีสมุดสุขศึกษาก็ใส่กระดาษเทปมานะแล้วก็มาส่งอาจารย์เอกใน ตอนที่เรามาเรียนกันตามปกตินะครับ สวัสดีครับนักเรียนสวัสดีครับ